สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ พี่น้องคนหลงรักงานถักนะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องพระนมสอนให้ค่ะ วันนี้ก็จะมาชวนเพื่อนๆนะคะ มาถัก ผ้าลายลูกไม้เนี่ยค่ะเพื่อนๆ น่ารักไหมคะ สวยกิ๊บเก๋ใช้ตกแต่งอะไรก็ได้ จะใช้ตกแต่งเสื้อผ้าตัวเก่า อันนี้ก็เป็นเสื้อผ้าตัวเก่านะคะ เอามาแต่งปกให้สวยๆ นี่ค่ะก็จะได้เป็นประมาณนี้ ลายน่ารักน่ารักกิ๊บเก๋มากเลยนะคะเพื่อนๆ และที่สำคัญนะคะ สโลแกนของช่องเราก็คือ ถักง่ายง่ายตามสไตล์ช่องพระนมสอนให้นั่นเองนะคะ เพื่อนๆคะพร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วเรามาถักลายนี้เลยนะคะ ถักง่ายๆเองจากเพื่อนๆ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ตัวอย่างนี้จะเป็นสีขาวนะคะ แต่เดี๋ยวจะถักให้เพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆถักในคลิปนี้ก็จะเป็นสี สีเทาตัวนี้นะคะ นะ เอาไว้ใช้ตกแต่งเสื้อผ้าชุดเก่าก็ได้นะคะ เราเอาลูกไม้ไปแปะใส่มันก็จะเป็นเหมือนตัวใหม่ที่สวยๆ โอเคไหมคะ ไหมที่ใช้วันนี้ใช้เป็น ตัวเส้นผอมนะคะ สิบหก ตัวเส้นผอมนะคะ จะเป็นตัวนี้ อันนี้เอามาถักลูกไม้แล้วจะสวยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เข็มวันนี้ก็ใช้ของทิวลิปนะคะ แต่จะใช้เบอร์ เบอร์หนึ่งนะคะ ขนาดก็ หนึ่งจุดหก มิลนะคะ เป็นตัวนี้ นี่แค่นี้นะคะ ใครมีเบอร์สองก็ใช้ได้ ใครอยากได้ลูกไม้ที่หนาขึ้นนะคะ อันนี้ใช้เส้นเดียวนะคะ พอดีสวยนะคะ คนถักก็เลยถักตัวอย่างให้เพื่อนๆดูก็จะใช้เส้นเดียวค่ะ มันจะได้เป็นลูกไม้ที่บางเบานะคะ ใครชอบหนาๆก็สามารถทำได้ เอาสองเส้นคู่ได้นะคะ เริ่มกันเลยนะคะ แล้วก็พันไหมในลักษณะนี้ เอาเข็มวางลงไปทับอยู่บนเส้นไหมนะคะ แล้วก็ม้วนขึ้นอย่างนี้ค่ะ อันนี้คือการขึ้นต้นโซ่ของคนถักนะคะ จะชอบขึ้นแบบนี้ อ่ะ ล็อกให้แน่นเลยอันแรกนะคะ โซ่อันแรก อันแรกนี้ถักหลวมๆนิดนึงนะคะ เพราะเราจะเริ่มต้นจากตรงนี้นะคะ ต่อไปถักขึ้นต้นด้วยโซ่สาม ขึ้นต้นด้วยโซ่สามนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมเอ่ย อ่ะ เสร็จแล้วถัก F หรือพอหนึ่งคอ หรือ double Crochet ลงไปนะคะ ลงพันหัวเข็มหนึ่งครั้ง แล้วก็ลงในโซ่แรกที่เราทำรวมๆไว้เมื่อกี้นะคะ ขึ้นมาได้สามเส้นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ถัก F หนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง จริงๆแล้วลายนี้นะคะ จะเป็นถัก F สี่ครั้งนะคะ แต่ตัวเริ่มต้นนี้เราจะนับโซ่ตัวนี้ด้วยก็รวมเป็นสี่นะคะ แล้วก็พอได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ รวมโซ่นะคะ ก็โซ่หนึ่ง แล้วก็ถัก F อีกสี่ครั้งนะคะ ถัก F อีกสี่ครั้ง ลงในรูเดิมนะคะ หลักเดิมนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะพาถักช้าๆนะคะ เผื่อคนไหนชอบอยากจะฝึกถัก ใครที่อยากได้เส้นใหญ่หรือว่าชิ้นงานที่ใหญ่กว่านี้ก็ใช้เป็นไหมพรมสีพายก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบเลยนะคะ งานฝีมืองาน ดี ไอ วาย ของเรานี้สามารถปรับได้ อ่ะ ได้หนึ่งช่วงลายแล้วนะคะ สี่กับสี่ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆถักต่อไปนะคะ โซ่สาม และพลิกชิ้นงานกลับนะคะ พลิกชิ้นงานกลับ แล้วก็ถัก F ลงไปในตรงช่องโซ่หนึ่งเมื่อกี้เลยค่ะ ถัก F ลงไปสี่ครั้งนะคะ ถัก F ลงไปสี่ครั้ง นี่ ได้สี่ครั้งก็โซ่หนึ่ง แล้วก็ถักลงที่เดิมอีกสี่ครั้ง เหมือนเดิมนะจ๊ะ นี่ค่ะ อ่ะ อีกครั้งหนึ่ง เสร็จแล้วนะจ๊ะ ให้เพื่อนๆถักโซ่หนึ่งโซ่ แล้วพันหัวเข็มหนึ่งครั้ง แล้วก็มาลงตรงโซ่สาม ลงหลักแรกที่เราถักโซ่ไว้ตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ถัก F หนึ่งครั้ง อ่า ช่วงลายที่สองเสร็จแล้วนะจ๊ะ ช่วงที่หนึ่ง ช่วงที่สอง เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเป็นช่วงที่สาม หรือช่องที่สามนั่นเอง คือต้นด้วยโซ่สามเช่นเดิม เสร็จแล้วก็ถัก F ลงไปตรง ตรงช่องเลข อ่า โซ่หนึ่งเนี้ยค่ะเพื่อนๆดูสิแป๊บเดียวลืม อ่ะถัก F ลงไป สี่ครั้งเหมือนแถวที่สองเลยนะคะ นี่ค่ะ อย่าลืมกลับชิ้นงานนะคะ พอถัก F ได้สี่ครั้งแล้วก็ต่อด้วยโซ่หนึ่ง หนึ่งโซ่เท่านั้นนะคะแล้วก็ถัก F อีกสี่ครั้ง นี่ค่ะเพื่อนๆ พอได้สี่ครั้งแล้วทำไง ทำไงคะจำได้ไหมเมื่อกี้ โซ่หนึ่ง แล้วก็ถัก ทิ่มลงไปตรงนี้เลยจ้ะ โซ่หนึ่งของหลักหลักสุดท้ายนี้เลย นี่ค่ะ ถัก F แล้วต่อไปก็ถักโซ่สามขึ้นแถวที่สี่นะคะ ก็ถัก F ลงไปตรงนี้เหมือนเดิมนะจ๊ะ ถักสี่ครั้งเหมือนเดิมค่ะ ถักวนไปวนมาแบบนี้นะคะ ได้สี่แถวแล้วนะคะ จุดไคลแม็กก็อยู่ตรงนี้ค่ะ แถวที่สี่ นะคะ อ่า คนไหนไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ เข้ามาดูในคลิปแล้ว ก็สามารถคอมเมนต์สอบถามได้ใต้คลิปได้เลยนะคะ ส่วนคนไหนที่เข้ามาดูแล้วครั้งแรก ก็ ขอกำลังใจช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้หน่อยนะคะ จะได้ไม่พลาดชิ้นงาน ง่ายๆตามสไตล์ช่องพระนมสอนให้นะคะอ่าทีนี้พอเราได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ แถวแล้วนะคะ เดี๋ยวแถวนี้คนถักจะพาทำตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ตรงเนี้ย นี่นะคะ ตรงช่วงนี้นะคะ อ่ามาเริ่มเลยนะ ถักโซ่หนึ่งแล้วก็ถัก F ลงไปเหมือนเหมือนทุกทุกครั้งแล้วนะคะ ก็ลงไปตรงนี้แล้วใช่ไหมคะอ่าทีนี้ให้เพื่อนๆถัก โซ่ สองโซ่ได้สองโซ่แล้วนะคะ ถัก F ลงไปในช่องนี้เลย นะคะ อ่า ได้หนึ่งช่องนะคะ โซ่สองเหมือนเดิมถักลงไปเลยค่ะ ที่เดิมเลยถัก F ลงไปนะคะ หรือพอหนึ่งคอหรือ double Crochet ลงไป อ่ะให้เพื่อนเพื่อนสังเกตนะคะ นับช่องนี้นะ เริ่มช่องนี้ ช่องนี้ไม่นับนะคะ เริ่มช่องนี้นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ได้สี่ช่องแล้วนะคะ อ่ะ อีกอันนึงค่ะ ห้า อ่า พอได้ครบห้าช่องแล้ว อันนี้ไม่นับนะ เพราะว่าเป็นช่วงลายของอันนี้ เราจะมานับในช่องนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พอได้ห้าแล้วให้เพื่อนๆทิ่มลงไปหลักนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ดึงเลย พอเสร็จแล้วนี่ก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ ชิ้นงานให้เพื่อนๆพลิกกลับชิ้นงาน แล้วก็พอพลิกกลับมาใช่ไหมคะ ก็จะเป็นในลักษณะนี้ ให้เพื่อนๆนะคะ อ่ะ เลื่อนห่วง เลื่อนห่วง โดยการไม่ต้องพันอะไรเลย เลื่อนห่วงกลับมาอยู่ใน ให้มันอยู่ในช่องนี้ ก็คือช่องหลักแรกนี้เองนะคะ ให้เพื่อนๆพันหัวเข็มหนึ่งครั้ง แล้วก็นี่เลยค่ะ ได้สามเส้นนี้ใช่ไหม ให้เพื่อนๆรูดหมดเลย รูดสามเส้นแล้วนะคะ แล้วก็พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ถัก F ลงไป ครั้งที่หนึ่ง F ครั้งที่สอง F ครั้งที่สาม พอได้สามครั้งแล้ว เราก็พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ปิดในลายนี้นะคะ คือได้สามโซ่แบบนี้แล้ว รูดหมดเลย อ่า เสร็จแล้วหนึ่งอันนะคะ หนึ่งโค้ง แล้วก็เลื่อนห่วงไปช่องต่อไปนะคะ แบบนี้ ทันไหมคะ อ่า เดี๋ยวทำให้ดูอีกรอบนึงนะคะ เลื่อนห่วงมาช่องที่สองแล้ว เราก็พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง แล้วก็ทำแบบนี้ ก็จะได้สามห่วงอย่างนี้ใช่ไหมคะ นี่ค่ะ รูดหมดเลย แล้วค่อยถัก F หรือพอหนึ่งคอ หรือ double Crochet ลงไปสามครั้ง แล้วก็ปิดจบด้วย นี่ ได้สามนี้แล้วก็รูดหมด ก็จะได้โค้งสองโค้งแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเพื่อนๆจ๋า อ่ะ เลื่อนห่วงต่อไป อ่ะ เลื่อนมาแล้วก็รูดเลยนะจ๊ะ อ่ะ ถักเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ใครไม่ทันตรงไหนนะคะเพื่อนๆเม้นสอบถามได้เลยนะคะ อยากให้เพื่อนๆฝึกถัก ฝึกสมาธิด้วยนะคะ เอาไปตกแต่งเสื้อผ้าหรือตกแต่งชิ้นงาน ถักตกแต่งผ้าม่านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ชายผ้าปูโต๊ะ ชายผ้าปูเตียง ได้หมดเลยนะคะ ลายนี้น่ารักจริงๆ สวยมากเลยนะคะ นี่ค่ะ เนี่ยคนถักก็ถัก เราชอบถักอะเนาะ เราเห็นอะไร เราก็ชอบไปหมด เราอยากได้ไปหมด แล้วก็ หยิบจับอะไรมาแล้วก็ รีบทำเลยค่ะ อยากได้อะไรก็รีบทำเลยค่ะ เป็นคนอย่างนี้ เป็นคนชอบ เนาะ ช่วงนี้ก็ช่วงยกยุคโควิดเนาะเพื่อนๆ ทำอะไรที่ให้ตัวเองคลายเครียดได้ก็ทำไปเถอะค่ะ อย่าเครียดมาก เนาะ อ่า นี่ค่ะเพื่อนๆจ๋า เสร็จแล้วหนึ่งช่วงลาย อย่าลืมปิดจบด้วยการ ถัก ปิดจ็อบตรงนี้นะคะ นี่ เห็นไหมคะ แป๊บเดียว สิบกว่านาทีได้หนึ่งช่วงลายค่ะเพื่อนๆ อันนี้ยังไม่รีดนะคะ นี่ยังไม่รีด ถ้ารีดก็จะสวยกว่านี้นะคะ พอเราจะขึ้นช่วงลายต่อไปแล้วก็ขึ้นเหมือนเหมือนเดิมเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ขึ้นด้วยโซ่สาม แล้วก็ถัก F ลงไป เหมือนเริ่มต้นอันแรกเลยค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ถัก ถัก ได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ช่วง พอได้สี่ช่วงแล้วก็มาถักตรงนี้ เป็นหนึ่งครั้งหนึ่งครั้ง มันก็จะเป็น ในลักษณะนี้ นะคะ ส่วนความยาวนะคะ เพื่อนๆก็ถักตามใจชอบเราเลยค่ะ เราอยากถักตกแต่งตรงไหน เราก็วัดขนาดเอานะคะ แล้วก็ ถักตามขนาดที่เราต้องการได้เลยนะคะ อันนี้เป็นเสื้อตัวเก่าของคนถักเองนะคะ ก็นำมาตกแต่ง นี่ค่ะ ใส่เก๋ๆ ทำงานเรียบร้อยเรียบร้อยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ คนไหนที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็ชอบก็กดช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้หน่อยนะคะ เราจะได้มีกำลังใจหาผลงาน น่ารักน่ารักสวยๆเก๋ๆถักง่ายๆตามสไตล์ช่องพระนมสอนให้นั่นเองนะคะ วันนี้ทางช่องเรานะคะ ช่องพระนมสอนให้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ยังไงก็ดูแลสุขภาพนะคะ อยู่บ้านเนาะ ช่วงนี้ช่วงยุคยุคโควิดเป็นห่วงสุขภาพทุกๆคนเลยค่ะ ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ